สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยครูลุงนะคะสำหรับวันนี้เราจะไปเรียนกันเรื่อง การอ่านจับใจความสำคัญกันค่ะ สำหรับบทเรียนเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญนั้น จะมีหลักการสำคัญจุดมุ่งหมายอย่างไร เราไปศึกษากันได้เลยค่ะ การอ่านจับใจความสำคัญ การอ่านโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อ เก็บสาระสำคัญ ความรู้ ข้อมูลที่น่าสนใจ และแนวคิดหรือทัศนะของผู้เขียนในเรื่องที่อ่าน การอ่านจับใจความประกอบด้วย 1. ใจความสำคัญ 2. ใจความรอง ใจความสำคัญ ประโยคหรือข้อความสำคัญของย่อหน้า ถ้าตัดออกจะเสียความ หรือจะทำให้ความหมายเปลี่ยนแปลงไปทำให้ผู้อ่านฟังไม่เข้าใจหรืออาจเข้าใจผิดได้ ส่วนใจความรองหรือพลความ ประโยคหรือข้อความที่เป็นส่วนขยายความ หากตัดส่วนประกอบส่วนนี้ออกไป ก็ยังสามารถทำให้เข้าใจเนื้อความสำคัญอยู่ได้ เรามาดูจุดมุ่งหมายการอ่านจับใจความสำคัญต่อกันเลยนะคะนักเรียน 1. สามารถบอกรายละเอียดของเรื่องราวที่อ่านได้อย่างชัดเจน 2. เพื่อฝึกฝนทักษะการอ่านให้สามารถอ่านได้อย่างรวดเร็ว ตอบคำถามได้ถูกต้อง 3. สามารถสรุปความจากเรื่องที่อ่านได้อย่างครบถ้วน สมบูรณ์ 4. สามารถคาดการณ์หาความจริงและแสดงข้อคิดเห็นได้ อย่างตรงประเด็น หลักการอ่านจับใจความสำคัญ 1. ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน 2. อ่านเก็บเรื่องราวอย่างคร่าวๆ พอเข้าใจ และเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า 3. เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่า เรื่องที่อ่านนั้น ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไร 4. นำสิ่งดังกล่าวมาเรียบเรียงเป็นใจความใหม่ด้วยสำนวนภาษาของตนเอง เพื่อให้เกิดความสละสลวย การพิจารณาตำแหน่งใจความสำคัญ 1. ใจความสำคัญอยู่ตอนต้นของย่อหน้า 2. ใจความสำคัญอยู่ตอนกลางของย่อหน้า 3. ใจความสำคัญอยู่ตอนท้ายของย่อหน้า 4. ใจความสำคัญอยู่ตอนต้นและตอนท้ายของย่อหน้า 5. ผู้อ่านสรุปใจความสำคัญนั่นเอง ในกรณีที่ใจความสำคัญอาจอยู่รวมในความคิดย่อย ไม่มีความที่จะเป็นประโยคหลักสำหรับใจความสำคัญที่อยู่ตอนต้นของย่อหน้า ตัวอย่างเช่น การพัฒนาชนบทมีความจำเป็นและสำคัญยิ่งสำหรับประเทศไทย เพราะสภาพชนบทของเรายังต้องการพัฒนาในหลายๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นที่ดินทำกิน การประกอบอาชีพ ความเป็นอยู่ ปัญหาการขาดการศึกษา และสาธารณสุขที่เหมาะสม ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้มีความสัมพันธ์อย่างยิ่งกับความยากจน และมักจะเป็นวงจรที่มีปัจจัยหนึ่งเป็นสาเหตุของอีกปัจจัยหนึ่งเสมอ ซึ่งใจความสำคัญนั้นจะอยู่ตอนต้นคือ การพัฒนาชนบทมีความจำเป็นและสำคัญยิ่งสำหรับประเทศไทย 2. ใจความสำคัญอยู่ตอนกลางของย่อหน้า ตัวอย่างเช่น ในปัจจุบันเรามักจะพบโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์ให้คนที่ดื่มเครื่องดื่มที่เป็นอาหารเสริมอยู่เสมอ ซึ่งมีหลายประเภท หลายผลิตภัณฑ์ มีความจำเป็นและไม่จำเป็นต่อร่างกาย เครื่องดื่มนมก็เป็นเครื่องดื่มอาหารเสริมชนิดหนึ่งที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย เพราะมีส่วนประกอบของแร่ธาตุ อาหารหลายอย่างได้แก่ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน เกลือแร่ และวิตามิน แร่ธาตุ อาหารดังกล่าวนี้จะช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย มีส่วนทำให้ร่างกายเจริญเติบโต แข็งแรง และมีพลานามัยที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ดังนั้นใจความสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ เครื่องดื่มนมก็เป็นเครื่องดื่มอาหารเสริมชนิดหนึ่งที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย นักเรียนสังเกตไหมคะ ว่าใจความสำคัญของเรื่องนี้จะอยู่ตอนกลางเรื่องค่ะ 3. ใจความสำคัญอยู่ตอนท้ายของย่อหน้า กากพืช เศษของพืช หญ้า ใบไม้ หรือต้นพืช เมื่อไม่ใช้อย่าทิ้ง ให้นำมาหมักรวมกันเป็นปุ๋ยคอก โดยกองรวมกันไว้ ให้มีความชื้นพอสมควร และต้องกลับกองหมักนี้ สัปดาห์ละ1ครั้ง ต่อจากนั้นประมาณ1เดือน วัสดุต่างๆเหล่านี้จะผุพังกลายเป็นอินทรีย์วัตถุ การทำปุ๋ยหมักวิธีง่ายๆ ก็แล้วเสร็จตามกรรมวิธี ซึ่งใจความสำคัญของเรื่องก็คือ การทำปุ๋ยหมักวิธีง่ายๆ ซึ่งจะอยู่ตอนท้ายของย่อหน้าค่ะ 4. ใจความสำคัญอยู่ตอนต้นและตอนท้ายของย่อหน้า ตัวอย่างเช่น รถยนต์นับได้ว่าเป็นพาหนะที่จำเป็นสำหรับธุรกิจ เพราะนักธุรกิจไม่ต้องการใช้เวลามากในการเดินทาง การใช้เวลาน้อยหรือการเพิ่มความสะดวก ความรวดเร็วได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นการเพิ่มกำไร หรืออาจกล่าวได้ว่า รถยนต์คือปัจจัยที่ 5 ของนักธุรกิจ ใจความสำคัญคือ รถยนต์นับได้ว่าเป็นพาหนะที่จำเป็นสำหรับธุรกิจ อาจกล่าวได้ว่า รถยนต์คือปัจจัยที่ 5 ของนักธุรกิจ นักเรียนสังเกตไหมคะว่า ใจความสำคัญเรื่องนี้จะอยู่ทั้งตอนต้นและตอนท้ายของเรื่องค่ะ 5. ผู้อ่านสรุปใจความสำคัญนั่นเอง ตัวอย่างเช่น การเดิน การว่ายน้ำ การฝึกโยคะ การออกกำลังกายด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ตลอดจนการหายใจลึกๆ ล้วนมีส่วนสำคัญให้สุขภาพแข็งแรง ซึ่งใจความสำคัญคือ การมีสุขภาพแข็งแรงไม่ได้มาจากแค่การเล่นกีฬา แต่รวมถึงการบริหารร่างกาย หรือแม้กระทั่งการหายใจค่ะ สรุปทบทวนแบบสั้นๆกันนะคะนักเรียน หลักการอ่านจับใจความสำคัญมีด้วยกัน 5 ประการค่ะ 1. ใจความสำคัญอยู่ตอนต้น 2. ใจความสำคัญอยู่ตอนกลาง 3. ใจความสำคัญอยู่ตอนท้าย 4. ใจความสำคัญอยู่ทั้งตอนต้นและตอนท้าย 5. เรามาสรุปใจความสำคัญด้วยตัวสำนวนของเราเองค่ะ เป็นไงคะนักเรียนไม่ยากอย่างที่นักเรียนคิดใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ครูรุ่งขอพอไว้เพียงแต่เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ